สวัสดีครับพบเจอกับช่อง King Lanchakorn อีกแล้วนะครับ วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์มาคุยกับคิงได้ครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Solar Smash ก็คือเกมใหม่ที่น้องคิงเคยเล่นมาเลยนะครับผม มาเริ่มกันลุยๆถ้าเราเอาเลเซอร์เนี่ยไปไปจี้กับเจ้าเจ้าพระอาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นไรบ้าง ต้องเลเซอร์นี้ดิ เห็นไหมมันสามารถจี้ที่ นี่ได้ จี้ที่นี่ได้ คือ นี่ไง ตอนนี้มันระเบิดนะ
Solar Smash นี่คือเกมอะไรทำลายโลกเหรอ
ใช่
ทำลายดาวใช่ไหม
นี่ ใช่ ตอนนี้ บิดีบิดี ตอนนี้ คนเริ่มตายไปแล้ว ด้วยด้วยพวกเรา อะ ภาพปกติ นี่คือภาพช้า พวกเราตายกันแล้ว ตายหมด โลกแตก นะผม เอาโลกนี้แล้วกัน โลกที่ไม่มีวันได้ทำลายได้ก็คือโลกนี้ เออช่างเถอะ ภาพนี้นะครับผม
คุณ คุณทิ้งฉันเลยนะ
นี่นะผมเอ๊ะเอ๊ะนี่เห็นไหมมันจะดูเลือดมา เลือดนะครับผมนี่ มันโหดมากเดี๋ยวว่า
พ่อคุณคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวว่าทนพลังนี้เยอะๆไม่ได้พลัง เกมที่โหดที่สุดในเกม
พ่อคุณ
นี่ ตอนนี้ ปล่อย แล้วภาษีมาแล้วภาษีอะไรเรา คือตอนนี้มีคนกำลังช่วยเราอยู่ ตอนนี้เราจะปล่อยแสง สีไปแล้วนะเตรียมตัวโอเคได้เลย ชิดไม่บ่อยแล้วใช้โลกแข็งไปเลย โลกแข็ง หลังจากนั้นก็เออ ทำลายได้
คุณ
อ่าฉันสามารถ restart ได้
คุณหยิบหูฟังสีเทาให้ให้ดิฉันหน่อยค่ะ
เอ้ยพวกเราโจมตีโลกแล้วใช่ใช่ใช่พี่นะโปปุ่มปุ่มคือโซนิกคือโซนิก
ค่ะ
อืมคือโซนิกคือโซนิก
เพิ่มไปหยิบหูฟังสีเทาไปซ่อน
ตอนนี้โลกเราทานไม่ไหวแล้วเฮือ
ถ้าถ้าโลกระเบิดแล้วไปโลกไหนต่อเนี่ย ต้องเลือกใหม่เปล่า
ใช่ไม่ละ ตอนนี้มันจะลังฟื้นฟูตัวเอง ใช้พี่โตไปแล้วพี่โตทุกอย่างมันโลกไป
พี่โตคืออะไร
ไป
พี่โต
<laughs>
พี่โตคืออะไร
ก็คือปีนาภูมิกันแล้วแหละ
วะ
ตอนนี้ เราจะเอาทุกอย่างมาเร็ว
Like pineapple สุดท้ายวันนี้ ที่แต่เคสแม่ไม่มา
ชึบนี่คือป้องกัน
ครีมอะ มาของลูก
เฮ้ยไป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 ใช้ลูกบอลเร่งดึงเร็ว เอามาเลเซอร์มั่ง เฮ้ย ปรับให้เป็นห้าดิ ไม่เห็นมีห้าเลยเอาสะ เอาลูกบอล บอลแล้วลูกบอล ลูกบอลนะ เอาสี่ไหมเพื่อน เอาอ๋อสุดก็คือห้า ปรับแต่งปืนให้โหดขึ้นนะครับผม นี่ จึ๊บสุดโหดสุดก็คือห้า สอง ไปห้า โอเค แป๊บนะ ผมขอเปลี่ยนสีนี้นะ สีเลเซอร์ของเรานะ ให้กลายเป็นสีฟ้า น่าจะหาดูนะ <laughs> ดูสีเลเซอร์เราดิ ตอนนี้นะครับผม คิดว่า ตอนนี้ฉันไม่ไหวแล้ว ฉันจะอยู่ที่นี่ ไปเรื่อยๆแหละ เตรียมตัวได้เลยนะ เจ้าดาวกาก เฮ้ย ตอนนี้มันจะลำพ่น เลเซอร์ที่เป็นกำลังมาสี ไปใส่
กำมะลานังสีหรือเปล่า
เฮ้ย ตอนนี้
กำมันละเอ้ยกำกำมันตะลังสี
เฮ้ย ตอนนี้ใช้ ติดตั้ง ตอนนี้เราเราเริ่ม
เกมอะไรครับ
ทนไม่ไหวแล้ว
ถ้าใครเข้ามาชมคลิป เกมอะไรครับ ระหว่าง
โซล่าสเมธ
Solar
เฮ้ย มันเหมือนหน้าคนอะเนี่ย ที่ตกใจ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ให้คิงด้วยนะครับ
ใช่ครับเฮ้ยลูกนี้ ไม่ไหวแล้ว
เป็นเกมเกี่ยวกับอะไรครับ
ฉันต้องใช้พลังตัวเองเ
ตามนั้นครับ
ฮ้ย คืนโซนิก
โอ้โโซล่า
ฮึ เออ
พอจะนึกภาพออก
ตอนนี้คิดว่ามันจะทำลายได้เปล่า
ยามาปวดหัว
โอ้โห
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ไม่ปวด
โลกไม่สามารถ ใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวจะไม่ให้ไม่ให้โลกเหลือซากเลย ก็คือ ใช้อาวุธนี้ยังไงล่ะ ที่สามารถทำลายอะไรก็ได้ที่คนอยากชอบ เออไปเร็วพี่นับปูเฮ้ย หลุมดำก็ไปเพื่อกัน ไปให้หมด เย้ยเย้ยไม่สนใจอะไรทั้งนั้นพี่นับปอพวกเย้ยไปกันพี่
ระเบิดยังดาวอ่ะ
ระเบิดเปอร์เซ็นต์เหลือศูนย์นี่ไงศูนย์ แกนกลาง แกนกลางแกนกลางที่ซ่อมได้บรรพังต่อเมื่อฉันมาจากการแก ดาวอะไรอะ เดียนดาว เฮ้ย มีคนมาทำลายโลกกดเราอ่ะ ใช้ ปีศาจไปพ่นไฟซะ ไปบวก ไม่ไหวแล้วใช้แกนกลางแล้วออกไปเลยมีแต่พวกปีศาจ ที่ใช้ในการบินขึ้นสู่อวตาร
อ๋อโลกนี้แตกแล้วจบคลิปพอนะ
โอเค ฮึบอ่ะ โลกนี้แตกก่อนถ้าโลก เฮ้ยนี่ไง นี่นะครับผม ก็คือตาที่สามารถ นี่นะ พอผมเอาไปมันจะยิงกับ ทำลายตาให้หมด ทำลายตา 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 ทำลายตาก่อน เฮ้ยไปไปไปโจมตีลูกนี้ก่อนโจมตีลูกนี้ ไปพี่โตใจใจเลย โอ้ใจใจจริง ฉันคือ หัวหน้า พี่โต ตอนนี้โลกเราจะลังโดน โดนเร็ว พวกเราดูสิ่งที่ ทุกคนลองฟังนะ เฮ้ยมันเหมือนมีเสียงหัวใจเต้นอ่ะ เอ๊ะ ทำลายหัวใจมัน โจมตีมัน ตอนนี้โลกได้ ได้จะลังจะโดนน้องคิงทำลายไปแล้ว ดูบอลไปดูบอล ทำไมมันออกไม่ได้อยู่นี่ บาย บาย ฮึบ บายพวกเรา โจมตีแล้ว พี่โตใจแกะ ไป ไม่มีใครได้หยุดฆ่าฉันได้หรอก เออเฮือลงนี้ เดี๋ยวฉันจะช่วย แบบใหม่ ทำให้แข็งกว่าเดิม นะ เราต้องช่วยโลกนี้ไว้หรอ เราต้องทำยังไงอะ ขอพยายามแบบสอง ลองดูสิ งานเมสอง นี่ครับ ศูนย์จุดห้า น้อยที่สุดก็คือพลังน้อย
เมื่อไหร่จะพังในโลกนี้เนี่ย
นี่
ทนทานจัง
น้ำแข็ง โอเค เหลือศูนย์เปอร์เซ็นต์ วันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วคอมเมนต์มาคุยกับพี่ได้นะคะครับผมครับ